สำหรับตัวอย่างของ การหาค่านะคะ การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงหาค่าปริมาณต่างๆ จากกราฟการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะ อันนี้อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์แบบนี้ให้เรามาดูว่ามันเป็นกราฟอะไร นะแน่นอนนะคะ ฝั่งของ ในแนวแกนนอนหรือว่าแกน x ตัวนี้ก็คือจะเป็นค่าของเวลาก็คือตัว t ตัวนี้เป็นความเร็ว ถ้าเราไม่รู้ให้เราดูที่หน่วย m ต่อ s ก็คือเมตรต่อวินาทีก็คือเป็นหน่วยของ v เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกราฟ vt มันจะหาได้อยู่ 2 อย่างก็คือ 1 หาอะไรคะ หาความชัน 2 หา พื้นที่ใต้กราฟ แสดงว่ามันหาได้อยู่ 2 อย่าง ถ้าเป็น VT นะ เห็นไหม สมการเดิมนี่ หาได้ 2 อย่าง ถ้าความชันก็คือความเร่ง ถ้าพื้นที่ใต้กราฟก็คือ s นะ พื้นที่ใต้กราฟคือ s ความชันก็คือความเร่ง ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ เราดูแล้วว่าหาได้ 2 อย่างเลย มาดูในช่วง เขาให้สนใจเป็นช่วงเป็นช่วง มันมี 3 ช่วงก็คือช่วงที่ 1 0 ถึง 1 วินาทีนะ ก็คืออันนี้คือช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ก็คือ 1 ถึง 1.5 ช่วงที่ 3 3 ช่วง อันนี้ก็คือ เป็น สี่เหลี่ยมคางหมู แต่ว่าเขาจะสนใจเป็นช่วงๆของช่วงเวลา นะ จากรูปกราฟเนี่ยเขาให้หา 1 จงหาการกระจัด อันที่ 2 หาความเร็ว อันที่ 3 หาความเร่ง ซึ่งกราฟ VT ตัวเนี้ยมันมี 2 แบบก็คือความชันกับพื้นที่ใต้กราฟ ถ้าความชันเราหาความเร่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถหาความชันได้ก็คือ เกิดความเร่งขึ้น ส่วนพื้นที่ใต้กราฟมันก็คือเป็นตำแหน่ง นะก็คือว่าการกระจัดก็คือ s เหลือตัวหนึ่งที่เราหาจากกราฟไม่ได้ก็คือความเร็วเฉลี่ย เพราะว่ามันมีความเร็วอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าความเร็วเฉลี่ยตัวนี้โจทย์เขาให้สนใจเป็นช่วงเป็นช่วง เพราะฉะนั้น เราจะดูเป็นช่วงช่วงไปนะคะ เพราะฉะนั้นความเร็วตัวนี้เราก็ต้องมาหาเองนะคะ ซึ่งปกติสูตรความเร็วนะ v เท่ากับ s ส่วน t อยู่แล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อ 1 กัน ดูข้อ 1 1.1 เขาให้หา สังเกตดูในช่วง 0 ถึง 1 วินาทีก็คือช่วงที่ 1 ตรงเนี้ยนะ นี่สีแดงตัวนี้ก็คือ เราจะหาการกระจัดก่อน ซึ่งการกระจัดเนี่ยหาจากพื้นที่ใต้กราฟใช่ไหมนี่ รู้หรือยัง พื้นที่ใต้กราฟแล้วก็ความชันก็คือความเร่ง ทีนี้ หา 1.1 คำถามแรกเขาให้หาการกระจัด ซึ่งการกระจัดเนี่ยมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟ นะเพราะฉะนั้นรูปของ ช่วงที่ 1 ก็คือ 0 วินาทีถึง 1 วินาทีเนี่ยจากโจทย์เนี่ย นี่ มันก็คือ S ก็คือพื้นที่ใต้กราฟ แล้วก็คือ มันเป็น พื้นที่ใต้กราฟที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้น เราจะหาเลยก็ได้ นี่ S เนี่ยเท่ากับถ้าเป็นพื้นที่ใต้กราฟ ตัวเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมก็คือ1ส่วน2คูณฐานคูณ สูง ฝั่งข้างล่างตัวนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าฐาน ฝั่งนี้เขาเรียกว่าสูง นะเราก็แทนเข้าไป s เท่ากับ1ส่วน2ก็คือมันเป็นสมการนะ คูณฐานฐานก็คือ1วิสูงก็คือ ลากไปว่ามันตรงกับเลขไหนนะคะก็คือ8ก็จะเป็นอาหาร ได้4ได้ออกมาคือ ตำแหน่งการกระจัดเลยก็คือ4หน่วยเป็นเมตรนะคำตอบแรก ก็ยังอยู่ 1.1 อยู่นะคะอันดับที่2เขาให้หาความเร็ว ความเร็วมันหาจากกราฟไม่ได้เพราะมันเป็นกราฟความเร็วอยู่แล้วแต่ว่าความเร็วเราหาจาก ระยะทางส่วนเวลาซึ่ง อันเนี้ยเราไม่ได้ไปหาเฉลี่ยถึงวินาที ที่สุดท้ายก็คือวินาทีที่3นะเพราะว่า เขาโจทย์เขาบอกมาให้ดูเป็นช่วงก็คือถึง1วินาทีเราก็สนใจที่1วินาทีเพราะฉะนั้น การกระจัดแล้วเราก็มาหาความเร็วเฉลี่ยนะก็คือพื้นที่ส่วนด้วยเวลา ก็คือเราหามาแล้วเมื่อกี้นะ s เนี่ยมันคือ4เราก็มาแทนค่า เวลาที่เราใช้ไปทั้งหมดในช่วงที่1ก็คือ1วินาที อันนี้หาเป็นช่วงก็คือ4เมตรต่อวินาที อันที่3เขาให้หาความเร่งซึ่งความเร่งเนี่ย มันเกิดจาก ความชัน ความชันเราจะเอาจุดไหน ความชันสมมุติว่าครูจะเลือกเป็นจุดสุดท้ายเลยเนี่ย จุดนี้กับอีกจุดหนึ่งเราเลือกจุดที่มันอ่านค่าได้ง่ายๆ แล้วก็ตรงอยู่ในเส้นกราฟครูจะเอาตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ 1 กับ 2 ในรูปนี้นะคะ ซึ่งตำแหน่งที่1น่ะมันเป็นคู่อันดับอะไร 0.5 ใช่ไหม x y คือลากมาเป็น 4 ส่วนตำแหน่งที่ 2 ก็คือคู่อันดับ 1 8 ใช่ไหมก็คือตรงเนี้ย 1 แล้วก็ 8ได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาหาความชัน เราเอา 2 มาลบ 1 ก็คือจุดที่ 2 มาลบจุดที่ 1 ค่าแกน y ข้างหน้ามันคือ x ถ้าเป็นคู่อันดับนะนี่อันนี้คือ x อันนี้คือ y ก่อนเป็น x หลังเป็น y เพราะฉะนั้น y 2 y 2 ก็คือ 8 นี่ y 2 นี่นะคะ y 2 แล้วก็ลบ y 1 y 1 ก็คือ 4 นั่นเอง หารเดลต้า x เดลต้า x ก็คือในช่วงค่า x นะ มันก็คือ 1 ลบกับอะไร 0.5 นี่ค่า x นะนี่ก็คือค่า x ลบกันได้เท่าไหร่ a ก็คือ8ลบ4เหลือ4หาร1ลบ 0.5 ได้ 0.5 เลื่อนมา1ตำแหน่งก็เป็น40หาร5ได้เท่าไหร่คะ40หาร5ก็คือ8นั่นเอง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นทฤษฎีแล้วเรียบร้อยนะก็จะเป็น4หาร 0.5 ได้8ตัวนี้ก็คือเราหาอันที่1หาการกระจัดหาการกระจัดเนี่ยหาได้จากกราฟไปเลยเป็นพื้นที่ใต้กราฟส่วนที่2คือหา v ซึ่งเราหาการกระจัดมาแล้วนะคะก็คือเป็น s ส่วน t ก็คือ4ส่วน1ได้4เมตรต่อวินาทีแล้วก็อันที่3เขาให้หาความเร่งความเร่งก็คือ a เราก็หาความเร่งได้จากความชัน อันนี้คือ 1.1 เดี๋ยวยกตัวอย่าง 1.2 ฝั่งนี้นะ 1.2 เนี่ยเขาสนใจที่ช่วงที่2นะก็คือ1ถึง1 ถึง 1.5 นี่อันนี้คือช่วงนี้นะหาอย่างรวดเร็ว ตัวนี้ก็คือ อันที่หนึ่งเขาหา S S มันเท่ากับพื้นที่ เราหาก่อน พื้นที่ใต้กราฟก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะก็คือกว้างคูณยาวได้เลยนะต้องดูด้านด้วย อันนี้ก็เป็นข้างล่างจาก 1 ถึง 1.5 นะ เราสนใจแค่ 1 ถึง 1.5 แค่นั้น เพราะฉะนั้นในช่วงวินาทีที่ 1 ถึง 1.5 เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้กว้างคูณยาวได้ ด้านกว้างก็คือ 1 ถึง 1.5 เนี่ยมันห่างกันอยู่ 0.5 เป็นระยะ 0.5 ส่วนยาวก็คือด้านบนก็คือเนี่ย อันนี้ยาว ยาวหรือว่าสูงก็ได้ มันก็คือ 8นะคูณกันออกมาได้อะไร 0.5 ก็คือ 8 5 40 ใส่จุดก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 ทีนี้ s มันมีหน่วยเป็นเมตร อันนี้ก็คือหาจากพื้นที่ใต้กราฟนะ แล้วก็มา s แล้วก็มา v v ก็คือ s ส่วน t s ก็หามาแล้วเป็น 4 แต่ว่าเวลาในช่วงนี้มันไม่เหมือนกับข้อ 1.1 นะ ช่วงนี้เราคิดแค่ 0 ถึงคิดแค่ระยะ 1 ถึง 1.5 ก็คือมันห่างกันอยู่ 0.5 ในช่วงนี้มีแค่ครึ่งวินาทีนะก็หารกันออกมา ก็เลื่อนจุดเป็น 40 ส่วน 5 ก็เป็น 8 40 แล้วก็มาความเร่ง ความเร่งเราหาจากความชันของกราฟ ข้อนี้มันจะง่ายหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าความชันของกราฟไม่มีเลยอะถ้าสมมติว่าช่วงที่2นะ มันจะเป็นเส้นตรงมาแบบเนี้ย คือหมายความว่าความเร็วคงที่มันเป็นแกนของความเร็ว ถ้าสมมติว่ากราฟมันขึ้นแบบเนี้ยก็คือมันมีความเร่งมากขึ้นนะคะ เราต้องดูด้วย อย่างเช่นในรูปนี้ตรงที่ 1 ถึง 1.5 วินาทีเนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีนะคะ ก็หาความชัน ทีนี้มาดูความชันจุดนี้นะ ถ้ามันเป็นเส้นตรงแบบนี้มันจะหาได้ไหมจุดนี้ของในห้วงของกราฟนะ สังเกตดู v 2กับ v 1คู่อันดับนะคะปกติมันจะเป็นความชันเดี๋ยวครูเขียนให้ดูความชันของกราฟมันก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ซึ่งในข้อนี้นะคะเดลต้า y y มันเป็นจุดจุดเดียวกันตัวนี้ v 1ถ้าลากมาก็จะเป็น3 3กับ8ตรงนี้ก็จะเป็น v 2นะ 1.5 กับ 8 นี่ณตำแหน่งสีแดงตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเอามาแทนค่าดูนะเดลต้า y y ก็คืออันที่อยู่ข้างหลังก็คือเป็นค่า y นะคะ ซึ่งมันเท่ากันข้อนี้ก็คือเป็น8ลบ8ส่วนเดลต้า x นะเดลต้า x ของเราช่วงเวลาก็คือเท่าไหร่1ถึง 1.5 ก็คือช่วงเวลาเป็นเราลบให้ดู 1.5 ถึง 1ลบกัน มันก็จะเป็น8ลบ8ได้0ส่วนอะไรก็ตามมันก็จะได้0ถ้าสมมติใส่ให้ครบก็คือ0ความเร่งก็คือเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะอันนี้ก็คือจะเป็นการหาความชันของกราฟ ถ้าเรามองจากกราฟเลยก็สามารถตอบได้เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงแนวนอนตัวนี้นะคะสีแดงเนี่ยที่ครูเขียน ถ้าสมมติว่ามันความเร็วมันเท่ากัน หรือว่ามีค่าเท่าเดิม ความเร่งจะเป็นศูนย์เพราะว่ามันไม่ได้เร่งความเร็วมากขึ้น ไม่ได้เร่งเครื่องขึ้น มันขับด้วยความเร็วคงที่ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีแบบนี้กราฟมันจะเป็นเส้นตรงในแนวนอนเหมือนกันตัวนี้ก็คือสามารถตอบได้ว่า ความเร่งของกราฟในช่วงนี้นะมันคือ0เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเนี่ยก็จะประมาณนี้ส่วนพื้นที่ที่3ก็หาเหมือนกันนะคะก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันนะนี่คือเป็นตัวอย่างของการหาค่าต่างๆ ปริมาณต่างๆ จากกราฟการเคลื่อนที่แนวตรง สามารถนำไปใช้ได้นะคะ